ดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ใช่
นะครับสวัสดี
ไอ้ Minecraft Survival
ผมซิว
อุ๊ยตีแมวเฉยเลย เจ็บไหมจ๊ะแมวจ๋า เอาแมวลงไปดิ ก็วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องยิงธนูไฟนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ใช่ทำง่ายๆนะครับ ของที่ต้องเตรียมก็มีตามนี้เลย ไอ้นี่สวิตช์ เครื่อง power stone ไม้ กล่อง dispenser แล้วก็อะไรนะ piston
เพชร
แล้วก็
เพชร
hopper
ขุดข้าวยัง
ตัวกด2ตัว
ขุดข้าวยัง
ที่ตั้งนะ
ขุดข้าวยัง
อย่างเรา
ขุดเลยไหม
เอาไปกันเลยดีกว่า เพื่อเตรียมสร้าง
งั้นกูขุดรอแล้วกัน
เอาตามนี้ไปเลยนะครับ นี่ ก็เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ป้าย ใช่แล้วก็เลสโตน4อัน ก็ หายอะไรก็มาเอาที่บ้านกันล่ะ ขาดหายอะไรก็มาเอากันที่บ้านนะ ก็ป่ะไปหาพื้นที่สร้างกันเลยดีกว่าป่ะพวกเรา แมวเอ้ย แมวฆ่าตัวเองตายเอาหัวเข้าไปในเตาเฉยเลย เฮ้ยมืดแล้วอามนอนก่อนดีกว่าอาม เสียเวลาตอนนอนเนี่ยอามเร็วมานอนดิ อุ๊ยเฮีย พวกแม่งอยู่อะไรบนหลังคาบ้านกูกันวะ หนาใครอยู่ กูรู้ละใครอยู่
ซอมบี้พี่หนีเจอ
creeper ไงอยู่ฮ่า
แล้วก็มีพี่
ปามเปลวปามเปลว เฮ้ยยายพวกเราก็อยากได้เนาะ มาทำเป็นธนูเหรอเนาะ
มันทำเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
ใช่
นั่งลงมอดนะ
ไม่ใช่ทำเป็นสไปเดอร์แมน จะเขาเรียกว่า ตะกี้วิน creeper อยู่ไปไหนแล้ววะ อย่าระเบิดตอนนี้นะไม่เอานะ ไม่เอานะอย่าระเบิดตอนนี้นะ นั่นนู่น ป้าบ
เสียงอะไรวะอยากขึ้นมาสู้มาก
ป้ามา เข้าบ้านกันดีกว่า เสียเวลามากเลยจีจีเลย พาเสียเวลาไอ้พวกหา ปิดตัวด้วยตัวอะไรเข้ามา มาปะ นอนละ นอนดิ
แค่ว่างๆเดี๋ยวรอเล่นนอกรอบอะหา
ว่างๆเดี๋ยวเล่นนอกรอบ
มอสถือสองมือดีกว่า ถือสองมือมันแบบว่า
มอด ถือสองมือจะได้ถือข้าว
ไม่ถือ
ได้ถนัดตอนนี้ผมก็หันมากินเนื้อแกะแล้วนะครับ
กินไก่ไม่ดีครับ
กินไก่แล้วเป็นเกานะครับเลิกกินไก่แล้วนะครับเจอพี่เขียวครับ
เดี๋ยวสอนสร้างประตูท่านผู้ชมก็รอดูตั้งนานแล้ว
ป่ะพื้นที่ที่เราจะสร้างก็นี่ครับตรงนี้
ใหญ่ไหมครับไม่ค่อยใหญ่
ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ ตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ขอให้มันที่ว่างๆ
ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขุดตามผมนะครับเอ้ยตามผมนะครับ ขุดมาสามบล็อกอุ้ย สามบล็อกก่อนครับ ขุดมาตามผมสามบล็อกก่อนครับ เรามาเปลี่ยนแปลงก่อน ของนิ่งกระป้ายแล้วก็ขุดมา ตรงนี้กี่บล็อกวะกูลืมแล้ววะ พอปะวะเฮ้ยไม่พออีกบล็อกหนึ่ง ใช่ แค่นี้ นะครับขุดตามผมประมาณนี้เลย หยิบไม้ขึ้นมานะครับ วางมาแบบนี้เลยนะครับ ให้มันเต็มช่องที่เราขุดไว้นะครับ โอเคอีตรงนี้ เอ้ยหยิบผิด ขุดไป เอาอันนี้ขึ้นมานะครับนี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร วางไม้ได้อย่างนี้นะฮะ นี่ อย่างนี้ครับ ก็ตัวต้นแบบก็ของพี่เต้ Accent Fire นะครับ ก็แล้วก็เอา เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ หินเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หินเป็นหิน
เฮ้ย ใครเขาเสกมาวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชมนี่งงกันทั่วหน้าเลย ใครเสกมาวะ ล็อกตีนมากๆเลยรู้เปล่า ต้องมาเปลี่ยนเนี่ยฮะ จีจีเลย จีจีเลยนะ ใครเขาสรรหาแกล้งผมกันวะ นิสัยนะนิสัย
ผมไม่ได้แกล้งนะ แค่อยากลองเฉย
อยากลองลายมึงแกล้งหรือเปล่าอาม
ใครว่ายังเล่น Minecraft อยู่เลย
อ๋อก็วางนี้ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็วางยามาตึ๊บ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  ประมาณนี้ล่ะ
ช่วยไหม
เนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะ
ช่วยไหม
แล้วก็วางตรงนี้ จะวางซ้ายหรือขวาก็ได้นะ
แล้วแต่
แล้วก็วางสวิตช์คันโยก ให้ได้แบบนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งทำอะไรมันและกระโดดขึ้นไป หยิบอันนี้ขึ้นมา วางมาแบบนี้และเปิดไว้เลยนะครับเปิดไว้เลย เอาอันนี้ขึ้นมา วางนี้
ว้ายแมงมุมไม่มีแมงมุม
ปึ๊บ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ขาผิดอันเหรอ ขาผิดอันครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เราจะรีบโอ้ยทางกลับบ้านก็ลงยากลงเย็นเหลือเกิน
แล้วสร้างบ้านอยู่ข้างบนแล้วก็ค่อยทำทางลงไป
อ๋อ แก้ไข นี่ไงนี่ไงใช่ปะวะตัวนี้ปะวะ กูค้าผิดอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้มี4อันเลยว่ะอาร์ม มันต้องมีธนูด้วยใช่ปะวะไอตัวลิเบนเซอร์ ใช่ปะ ธนูที่พวกเราได้มาเมื่อวานอยู่ไหนหมดวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวหาก่อน เจอแล้ว
ไอ้อ้อยพวกนี้เอาไปทำอะไรได้วะ ใช่วะอ้อยวะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เกิดการปัญญาอ่อนทางเทคนิคนะครับ
ใครครับใครปัญญา
ผมเองลอยปัญญาอ่อนลอย จีจีเลยนะฮะ เอสโตนก็
วันนี้เวลาเที่ยงนะคุณเพชร
หยิบมา
มองขึ้นฟ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นบอกเลย
เที่ยงแล้วเหรอ
ไม่เชื่อมึงลองเอาเนี่ยเที่ยง
โอ้ย ดาบกูหายเอ้ยวันนี้เป็นไรวะ
แหมเที่ยงแล้วเพชรจะบ่ายแล้ว
แคสเกมไม่ค่อยมันเลย ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับขออภัยกันด้วยท่านผู้ชมทุกท่านนะ อาจเบื่อหรือ ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลย เนี่ยว่านี้นะปุ๊บตัวนี้นะไม่ใช่ตัวยิ้มนะ ไอตัวนี้ก็เป็นไอตัวยิ้มให้ไปเปลี่ยนเลยนะ เนี่ยครับแล้ววางแบบนี้นะ และกดย่อวางขึ้นมาบนหัวนี่ และเอา hopper มานะครับ จ่อไปในตัวนี้เลยกดย่อและจ่อเข้าไป ก็เราไม่กดย่อมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เข้าใจนะ เข้าใจนะ นี่วางนี้เลยเอา piston มาครับ piston วางแบบนี้เลย เป็นอัน เสร็จสมบูรณ์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ เอากล่องขึ้นมานะ เอ้ยอาร์มครับ slab ให้หน่อยดิ ลืม slab เลย
มาสลับบิน
เฮ้ยกูมี slab อยู่แล้วไม่ต้องละ จบ
เอาแพงลองยิงไว้ให้
เอ้ยอาร์มไปเอาลูกกระสุนมาให้หน่อยดิ arrow อะ
ที่ไหนอีกอะ
arrow
ลูกธนูอะ
เออ
มันทำกำแพงก่อน
นะครับวางกล่องตามผมเลย
นี่กูทำกำแพงไว้แล้วนะ
ก็แม่งอะไรวะ
ตอนยิงธนูมา
ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวไม่โดนอย่างอื่น
ไม่ต้องทำ
กดเองกัน
ให้กูขุดเองซะงั้น
กูลงไปเอาอยู่นะ
ปึ๊บ
อยู่ในกล่องบ้านในบ้านเลยนะ
หยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วหยิบ ไม้ขึ้นมา วางตามผมเลยปึ๊บ เดี๋ยวก็ไปวางอีหาวางผิดอีกแล้ว
เอาที่อัน21พอนะ
ว้ายกูวางผิดอีกแล้วว่าอาม ถึงมาเอาวางงี้ เอาขุดตรงนี้ออกไปปึ๊บได้อย่างนี้นะเปิดไว้เลย เปิดไว้เลยหยิบป้ายขึ้นมา หยิบป้ายปึ๊บหยิบ
ได้ภาษา 21
นี่มา วางมาแบบนี้นะเล็บพิมพ์ตรงนี้ว่าอะไรดี
อิซาเบลเฮล
arrow เหมือนกัน
แล้วปัญหา
A R R
A R
O
O
ก็ W
W W W
on ไว้เลย
ใส่ไหนอะใส่
O N
ในกล่องเหรอ ใส่ในกล่องจ้ะ
เออใส่ไว้ในกล่องเลยเออเดี๋ยวกูใส่เอง
มันใส่แล้วกูใส่แล้ว
เออใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลย ตรงนี้เขียนอีกอันหนึ่ง off แล้วกัน
ลองเปิดลองได้ปะ
arrow off แล้วกัน
แบ็คลองเปิดได้ปะ
แบบหนึ่ง นี่
ท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าคุณซาโบทีวีป่ะ
โอ
มาหาที่วินเนี่ยอยากมาหาไหมครับ
off นี่
ไม่บอก
เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะตกแต่งอะไรก็เรื่องของท่านผู้ชมเลยแป๊บนึง
ลองยิงได้ปะ
เอ้ยชึบ เอ้ยชึบ
ลองยิงปะ
เอ้ยชึบนี่ เสร็จแล้ว
ลองยิงนะ
ไหนแป๊บนึง ลูกเดียว
เอามันใส่ไปแล้วอ่ะ
ลูกเดียวเหรอ เหรอ
เฮ้ยกูใส่ไปทั้ง
อ๋อ64เนี่ย64หนึ่งยังไม่ได้ใส่ลาวาเนี่ยรีบไปไหน ใส่ลาวาเลยเฮ้ยมันจะเผาประตูไม้ปะวะ
ไม่เผาลองดู
1 2 3ตุ๊ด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  เปลี่ยนเป็นธนูไฟ ตุ๊ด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 โอ้โหเจ๋ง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 ครับ
เฮ้ยไม้แล้วนะ
โอ้ยกูไปปิดก่อนปิดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เราปิดไปนะครับมันจะ เราก็ต้องไปเติม ลาวามาใส่ในตัวยิงนะครับ ไม่นั้นมันก็ จะหมด โอเคนะครับ ก็ สอนสร้างแบบนี้ง่ายๆสร้างได้ในเซิร์ฟเวอร์
เมีเข้ามากวนว่ะ
ก็ได้นะครับ
จัดการนี้
อุ้ยไม่นั้นก็กูก็ยิงโดนหมาเลยดิก็ไม่มีกำแพงนะเนี่ย
โอ้คิดออกโหเพชรระดับนี้แล้วใครจะคิดไม่ออก
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวดไปก่อนหนึ่งทีสำหรับจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และใครจะตกแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ โอ้ย โอ้ย จบคลิปไม่ได้หรอวะ เฮ้ย เป็นอะไรกับโทรศัพท์วะการแจ้งเตือน การแจ้งเตือน มันเกิดอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ตัดเอานี่ออกไปนะ ตัดออกไป
อ้าวเฮ้ย ออกก็ได้วะ โอเค